สินทรัพย์ทางดนตรีของจังหวัดสุพรรณเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับคนรุ่นหลังได้ยังไงบ้างคะ
จากอะไรนะ
สินทรัพย์ทางด้านดนตรีเหมือนแบบมี เพลงมีอะไรต่างๆมีลูกทุ่งอะไรสามารถเอาไปต่อยอดได้ยังไงเหมือนค่ายที่แม่กำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ต่อยอดมาหลายๆรูปแบบเนาะปี่พาทย์ก็ต่อยอดไปอย่างหนึ่งและบังเอิญถ้าทางดนตรีไทยอ่ะมันมีวิไลนาฏศิลป์สุพรรณบุรีขึ้นมาฉะนั้นตรงนี้มันหลั่งไหลเต็มรูปแบบแล้วถ่ายทอดเป็นตำรับตำราแต่อย่างของแม่ก็ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นพ่อแม่ต่อให้ลูกอย่างรุ่นของพวกแม่เนี่ยก็แต่มันก็ไปถูกเข้าระบบโดยบังเอิญที่ไม่ใช่มีใครสั่งคือมันอยู่ยุคหนึ่งที่แม่กลับมาอยู่สุพรรณ 2517 เพื่อนแม่ที่เรียนประถมมาด้วยกันเขาเป็นครูเป็นอะไรเขาก็ว่าเดี๋ยวงานประถมศึกษาปีนี้ว่าเอาแกหัดเพลงอีแซวให้ลูกศิษย์กูหน่อย เกี้ยวแกหัดให้หน่อยจากหน่อยนี้หน่อยโน้นหลายโรงเรียน แล้วพอมาแสดงแล้วก็เกิดมาได้รับคำชมได้รับรางวัลต่อมาก็ถึงกับ ประกวดที่งานแม่ก็เริ่มเพิ่มไปแล้วโดยที่ไม่ได้มีใครสั่งครูต่อครูครูที่ไม่รู้จักก็มาหาครูเพื่อนแม่ ขอหน่อยขอหน่อยนะเข้าก็กลายเป็นว่าครูที่เขาสอนวิทยาลัยครูเมื่อก่อนจะเกิดอย่างนั้นนะสอนวิทยาลัยครูครูภาษาไทย ไป สาธิตหน่อยบรรยายเชิงปฏิบัติการเอาแม่ก็กลายไปรู้จักคำนี้ด้วยเหรอสาธิตเชิงปฏิบัติการบรรยายเชิงเอาไปแล้วยาวไปแล้ววิไลครูก็ทั่วประเทศอ่ะจากวิไลนี้ อยุธยาเขาต่อยอดไปแล้วเมืองกาญต่อยอดไปแล้วนครปฐมต่อยอดแล้ว เข้าเมืองกรุงละบ้านสมเด็จ พระนคร อะไรอ่ะยาวยาวยาวคือปากต่อปากครูต่อครูหรือศิษย์ต่อศิษย์ที่ว่าเขาไปเด่นตรงนี้นะเด่นเพลงพื้นบ้าน แล้วก็ทางมหาลัยต่างๆเช่นธรรมศาสตร์รามคำแหงเนี่ย ก็ไม่รู้มายังไงหรือว่าเด็กจากที่เราหัดตั้งแต่ประถมไปก็ไม่รู้มันใช้ระยะเวลาตั้งเป็นสิบสิบปี ก็โอเคยาวเอาเข้าไปในมหาลัยเขาจะเป็นวันอะไรของเขากันไปเรื่อยๆไม่ได้มีคำสั่งแล้วทำโดยไม่มีนายเด็กเป็นนายก็ทำมาแต่ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมาเป็นรูปร่างแล้วก็มาบางยุค ก็ เขตต่างๆ ก็ทำขึ้นมาเป็นหลักสูตรเฉพาะเขตเอาแม่ขวัญจิตมาหน่อยเอาขวัญจิตไปไม่ได้น้องๆหลานๆอะไรเอาวันนี้ให้คนนี้ไปนะสอนเด็กอะไรพอรู้แล้วเขาก็แข่งขันประกวดกันเอง ก็ยาวมาจนมาเกี่ยวโยงถึง ครูบัวผัน นะครูบัวผันสุพรรณยศเป็นลูกศิษย์แม่ตั้งราวๆ2528 30อะไรอ่ะเขามาหาโดยเขามาขอไปทำวิทยานิพนธ์แต่ว่าเขาขอผิดกับคนอื่นที่คนอื่นมาขอก็เรียนรู้ไปหน่อยอัดเทปไปอะไรไป คนนี้มาขออยู่ขอเดินทางด้วย แล้วก็แม่ก็ไม่รู้จุดประสงค์เพราะว่าคิดว่าก็เหมือนกับคนที่เอาไปทำเสร็จวิทยานิพนธ์แล้วบางคนก็เอามาให้บางคนก็หายไปก็จำกันไม่ได้ก็แล้วแต่แม่ก็ถือว่ายามว่างที่แม่จะมีเวลาเล่าให้ฟังได้ หรือจะไปสาธิตให้ได้ก็แล้วแต่ ก็กลายมาเป็นว่า ตอนนี้เป็นตำแหน่งรสเนาะ แกเกิดเอาจริงเอาจังขึ้นมาในตอนนั้นตำแหน่งผศ.ก็ ทำกันมาตั้งเป็นค่ายของบประมาณขออะไรแล้วครูอเนกจะต้องเข้ามาด้วยทุกค่าย ก็กลายเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วก็หลักสูตรก็เฉพาะอย่างกับหนูเป็นครูจังหวัดนู้นนี้มาเรียนรู้เอาไปทำเองอะไรต่ออะไรค่าย1 2 3จนเป็นค่ายที่7เพลง เพาะกล้าพันเก่งเพลงพื้นบ้านก็เลยได้รับตอนหลังก็ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมว่าผมแม่ทำงานโดยที่ อิสระเกินไปเขาอยากให้ทำแล้วก็ให้มันไปอยู่ในกรมในกระทรวง ตั้งสมาคมให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รส.บัวพันธ์สุพรรณยศเป็นแกนหลักเพราะแม่ไม่เรื่องวิชาการคุยกับแม่แล้วแม่ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ฉะนั้นเนี่ยมันต่อยอด มันเลยยอดไปแล้วนะไปตั้งรากตั้งฐานได้ ก็เรียกว่าทั่วประเทศนะแต่ว่าจะเป็นกระจุกเล็กๆอย่างกับ วิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลำปางก็มีคุณครูหนึ่งคนที่ไปตั้งกระจุกเล็กกระจุกน้อยแล้วก็นี่เด็กที่ไปสอนที่เวียดนามก็ไปทำได้เล็กน้อยก็บังเอิญมาโควิดเนี่ยก็จบไปจากตรงเนี้ยจากเพาะกล้าอะไรมันไปกระจายแล้วก็ยังมหอการค้างี้เขาก็มี แลกเปลี่ยนนักศึกษา นักศึกษาจีนก็จะร้องเพลงพวกเราได้ แล้วก็ไปเล่าได้ว่ามันมายังไงยังไง เขาก็เอาของเขามาเล่าให้ฟังไม่แตกต่างกัน พื้นบ้านของจีนแต่ละมณฑล ก็โอเคกันอยู่นะพอสารไปแต่ว่าเป็นรูปเป็นแบบเป็นตำราอยู่ที่รศ.บัวผันสุพรรณยศ